ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เนาะค่ะเนาะเป็นมื้อเข้าพรรษาค่ะท่านผู้ชมค่ะหลายท่านหลายคนก็ไปทำบุญแอดก็ไปทำบุญวัดฮอกกะมาเนาะค่ะเนาะก็เลยมาได้อ่านไลน์อาจารย์สารคามอาจารย์สารคามเลยถามว่าเจ๊นางเป็นหยังคือบ่ลงฮานอยให้ FC แน่นะคะ ทั้งยากทั้งบางคนบอกว่าตัวเลขมันน้อยอ่านบ่เห็นอิหยังประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยบ่เดี๋ยวลง ก็เลยสิมาคุยกับท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงว่า ถ้าสมมุติว่าแอดเอาลงแยกน้อย เป็นน้อยกาชาดเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ท่านผู้ชมสิตาลายบ่หรือจะเอาลงร่วมเบิดเลยล่ะกะ ให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเอาอีหยังประมาณนี้นะคะ หรือจังใดคอมเมนต์มาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์มาให้แอดได้รู้จักนำแน่ว่า ให้แอดลงแบบที่ลงมือนี้บ่หรือให้ลงแบบรวมคำว่ารวมนี่คือนำกาชาดนี่นะคะท่านผู้ชมขาแบบนี้ แบบนี้เนาะ
ไปโจมา
แบบนี้ นี่เนาะแบบนี้เนาะสมมุติว่ากาชาด
แต่รักไปโจมา
เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ถ้าแยกจังสี่เอาจังสี่บ่เอาแบบแยกบ่หรือสิเอาแบบร่วมถ้าเอาแบบร่วมแอดสิจับมาร่วมนำกันเบิดนี่เอาตัวเลขนี่ร่วมร่วมร่วมกันเบิดท่านผู้ชมก็ซื้อเบิดเอาจังสี่บ่หรือจังใดหรือสิเอาแบบนี้ เอาแบบแยกน้อย หรือเอาแบบร่วมนะคะมื้อนี้มึงแบบแยกไปก่อน ถ้าท่านผู้ชมมักชอบแตกต่างจากนี้จังคอมเมนต์มาให้แอดหูจักนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมขามึงตัวเลขแนวทางฮานอยของลุงหมานไปก่อนเนาะค่ะเนาะลุงหมานบอกว่ากาชาดวิ่งลูดที่1กับ2ตัวเลขที่จับคู่ให้มี15 14 14 15 24 25น้อยเฉพาะกิจนะคะวิ่งที่9กับ 0ตัวเลขจับคู่ให้มี 97 98 07 08น้อยพิเศษวิ่งที่3กับ4มี37 38 47 48นะคะ
ไม่ ไม่ได้ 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 ไม่ได้อ่ะ ผมเหรอ ผมเหรอ
น้อยปกติวิ่งที่ 3กับ4
เป็นแผล
35 36 45 46น้อย VIP วิ่งที่3 9กับ0 96 97 06 07นะคะอันนี้หาน้อยถ้าท่านผู้ชมมักแยกแบบนี้ก็แจ้งมาเนาะค่ะเนาะหรือเสียแบบร่วมหรือเสียแตกต่างไปกว่านี้ คำว่าแตกต่างไปกว่านี้คือเอาตัวเลขมาร่วมกันเบิดเลย แล้วก็ซื้อ น้อยได้ก็สร้างซื้อเบิดเลยเบิดเลยคือของพ่อพรหมจังซี่นะคะ หรือสิเอาแบบนี้คือเก่าก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์มาให้แอดรู้จักนำแน่ คอมเมนต์มาให้รู้จักนำแน่เนาะค่ะเนาะส่วนตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามเพิ่นว่ากาชาดวิ่งรูดที่3กับ4 3กับ4ชุดจับคู่ของอาจารย์สารคามมันให้6ชุดเด้ มี36 46 37 47 30 40ส่วนเฉพาะกิจนะคะ วิ่งรูดที่6กับ7 69 79 60 70 63 73นอยพิเศษนะคะนอยพิเศษวิ่งที่7กับ8 70 80 71 81 74 84ส่วนน้อยปกตินะคะน้อยปกติวิ่งที่7กับ8เหมือนกัน73 83 74 84 71 81นอย VIP 2กับ3ชุดจับคู่28 38 29 39 26 36ถ้าสมมุติว่าเขาจับร่วมมันก็สิมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
แก
16 16 17 17 18
อืม
19
ต้นหมดแล้วเหรอ
20
จะ
21
จำเบอ้า
22ตัว ของอาจารย์สารคามถ้าจับร่วม22ตัว เอาท่านผู้ชมพิจารณามึงอีกเทื่อนึงหรือเสียแอดลงคือเก่านี่กับคอมเมนต์มา บอกแอดมากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ สาเหตุที่บ่ลงหมู่ว่านนี่เพราะว่า ติด ผ้า แห่ประเพณี แห่เทียนเข้าพรรษาค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ไปถวาย เทียน เข้าพรรษาในวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนขอให้เข้าใจตามนี้ ขอโทษขออภัยที่ หลายท่านหลายคนพลาดโอกาสในการที่นำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาของ ลุงหมานกับของอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ใดอยู่ในกลุ่มบ่มีปัญหา อยู่ในกลุ่มอาจารย์เพิ่นเอาลงให้อยู่แล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มอาจารย์เพิ่นเอาลงให้อยู่แล้ว เอาตัวเลขแนวทางสำหรับน้อยนี่ เอ้ย คลิปนี้นะคะ มันจะมีน้อยของอาจารย์สารคาม น้อยของลุงหมาน เอาน้อยพ่อพรหมไปนำพร้อม เอาแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตัวเลขแนวทางสามสำนัก อาจารย์สารคาม ลุงหมาน แล้วก็พ่อพรหม เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาสิแชร์ออกไป ท่านที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม ยังบ่ทันได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ฟ้าวกดไว้ เพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวอาจจะนำเสนอตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมาน ของอาจารย์สารคาม ของเจ๊นาง แล้วก็ของแม่มารวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ